โอเคสองสาว แล้วนำตัวกันอีกทีค่ะ
สวัสดีค่ะสไปรท์อิสรีนะคะ รับบทเป็นกัสกรค่ะ
สวัสดีค่ะเปียโนพรญาณีนะคะรับบทเป็นน้องเพลค่ะอธิษฐาน
อ่า ไปมายังไงคะถึงได้ มาเล่นเรื่องนี้
อืม
อ๋อต้องเกริ่นก่อนเลยค่ะว่าก่อนที่จะได้มาเล่นเรื่องเนี้ยไปรู้จักกับพี่โตมาก่อนเพราะว่าไปเคยเล่น ละคร เรื่องคนกล้าท้าชน
อ่า
ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนพี่โตมีโปรเจกต์นี้แล้วก็เลยได้คุยกันเลยชวนมาเข้าร่วมค่ะ
อ่า
สำหรับหนูก็มาออดิชั่นค่ะมา cast นักแสดงเพราะว่า Uentertainment เปิดรับค่ะแล้วก็ ผู้จัดการหนูพามาค่ะใช่
เป็นยังไงบ้าง character ที่เราได้รับมันแตกต่างจากตัวเรายังไงบ้างทั้งสองคน
ถ้าเป็น character ของกัสกรนะคะจะค่อนข้างใกล้เคียงกับตัวตนของไปอะค่ะแต่ว่าถ้าเป็นใน part อดีตต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ ก็เลยทำให้ใน part อดีตมีความยากยากกว่า part ปัจจุบันค่อนข้างมากค่ะ
ก็สำหรับหนูรู้สึกว่าเหมือนตัวหนูเลยหนูเหมือนเล่นเป็นตัวเองอีกเหมือนกันค่ะรู้สึกว่าน้องเพลมีความที่สดใสขี้เล่นค่ะแล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูก็ค่อนข้างจะพูดเยอะอยู่พอสมควรเลยค่ะ
พูดเก่ง
เขา ใช่ค่ะแล้วก็ดราม่าค่ะเป็นแนวละครที่หนูถนัดดราม่าอยู่แล้วแล้วพอมาเล่นเรื่องนี้ก็เลยชอบไปใหญ่เลยค่ะ
อ่ะอันนี้ถือว่าเป็น
ใช่
sapphic เรื่องแรกของเราทั้งคู่
ถ้าเป็นหญิงหญิงใช่ค่ะเราหนู
เป็นซีรีส์เรื่องแรกของไปด้วยค่ะใช่
อืม
เป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้น
อะไรที่ทำให้เราแบบตัดสินใจว่าเอ้ยอยากมาลองอะไรแบบ
เอ่อ แรกๆหนูก็แอบหวั่นอยู่นะคะว่าแบบเอ้ยเราต้องเล่นกับผู้หญิงแล้วจะเขินไหมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่พอได้มาเล่นจริงๆเราก็รู้สึก เหมือนปกติเลยค่ะเป็นแบบว่าความรักประเภทหนึ่งแค่นั้นเองค่ะใช่
แต่ตัวไปก็คือก็เคยคบผู้หญิงด้วยแล้วก็รู้สึกว่าชอบนิยายแนว sapphic อยู่แล้วใช่ค่ะก็เลยอยากมาเล่นเรื่องนี้ค่ะ
อ่ะ
อืม
เราเอง ถือว่าใหม่เลยทำความเข้าใจกับตัวละครยังไงบ้าง
อ่า
เราได้มีการเวิร์กช็อปกันก่อนค่ะแล้วก็เหมือน
ใช่ค่ะ
เจอกันบ่อยด้วยค่ะแล้วก็ละลายพฤติกรรมกันแล้วก็มีคุณครูมาสอนการแสดงแล้วก็ให้เรารู้
อืม
character ตัวละครที่ชัดเจนอะไรเงี้ยค่ะ
อืมสำหรับหนูหนูเข้ามาทีหลังนะคะหนูก็รู้สึกว่า ด้วยบทด้วยแหละค่ะพอบทมันชัดเจนแล้วมันเป็นนิยายมาก่อนแล้วมันทำให้เราแบบว่าเข้าใจในตัวบทอยู่แล้วค่ะแล้วพอมาเล่นเราก็รู้สึกว่าชิลค่ะรู้สึกสบาย
เราได้เอานิยายไปอ่าน
ได้ค่ะได้รับนิยายค่ะแล้วก็ได้รับตัวบท
อืม
แรกแล้วก็แบบบทดับดับต่อมาใช่
ค่ะเพราะก่อนที่เราจะได้อ่านบทประพันธ์ เราก็อ่านนิยายกันมาคนละสองสามรอบเลยค่ะ
ถูกค่ะ
แสดงว่าเราก็มีความเข้าใจตัวละคร
พอสมควรเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เล่าย้อนหน่อยว่าวันแรกที่เราเจอกัน ทักทายกันยังไงบ้าง
วันแรกคือไม่กล้าคุยกันเลยนะคะมองหน้ากันแล้วแบบแอบแอบสบตาแต่ว่าหนูอะซื้อมัทฉะไปให้เขา วันแรกก็แบบเนอะ
ซื้อมัทฉะมาแล้ว
แล้วได้ถามน้องไหมว่าน้องกินหรือเปล่า
ไม่รู้ค่ะหนูซื้อให้ก่อน
หนูกินคาเฟอีนไม่ได้ แล้วพี่ไปซื้อมัทฉะมาแต่ว่าพี่ไปซื้อมาแล้วแล้วพี่ไปก็น่าจะไม่รู้เราไม่รู้จักกันมาก่อนแล้วหนูก็กินจนหมดเลยค่ะใช่
อร่อยไหม
อร่อยอยู่
อร่อย
แล้วหลังจากนั้นได้บอกพี่เขาไหมว่าหนูกินกาเฟอีนไม่ได้นะอะไรอย่างนี้
แอบบอกนิดนึงค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นมาพี่ไปก็ซื้อเค้กมาให้แทนค่ะ
อ่า
เค้กทุกวันเลย
แสดงว่าซื้อใจด้วยของกิน
<laughs> ใช
ถูก่ค่ะแล้ว ซื้อมาทุกวันจนน้ำหนักหนูขึ้นแล้วผู้กำกับก็ทักว่าเอ๊ะเปียโนเปลี่ยนไปหรือเปล่านะนิดนึงอะไรอย่างนี้ขนาดนั้นเลยค่ะ
อ่า เรียกว่าเป็นการละลายพฤติกรรมอย่างดี
ใช
ที่สุด่เลยค่ะ
ค่ะ
แล้วเราอะซื้ออะไรให้พี่เขาบ้าง
หนู หนูซื้ออะไรให้พี่ไป
ไม่มี ล้อเล่น
อุ้ย
ไม่จริงนะ
ล้อเล่นซื้อน้ำเขาชอบซื้อน้ำมาให้ค่ะอยู่ในกองเวลาพี่ไปหิวอะไรเงี้ยเขาชอบแบบพี่ไปเอาไหมขนมไหมนู่นนี่นั่น
ใช่ถ้าซื้อน้ำมาให้พี่ไป ใช่เวลาหนูไปเอาแบบขนมในกองอย่างเงี้ยหนูก็จะหยิบมาให้พี่ไปด้วยสองอัน
ค่ะ ใช
อ๋อแต่ว่าพี่เขาใช้เงินซื้อนะ
่
เศร้าแหละทีเนี้ยเห็นไหมล่ะแต่ว่าหนูชวนพี่ไปไปเที่ยวด้วยค่ะหนูชวนพี่ไปไปเที่ยวบ่อยมาก
อ่าใช่เรามี ใช่
จัดทริปไปเที่ยวด้วยกันใช่
แสดงว่าช่วงนี้ก็คือสนิทกันมากขึ้น
ถูกค่ะเหมือนตอนนี้เหมือนก็คือแบบเป็นเพื่อนเป็นคู่ที่แบบอยู่ด้วยกันตลอดเลยค่ะใช่
ใช่ค่ะ
ความสัมพันธ์มันพัฒนาขึ้นไหมคะจากวันนั้นจนถึงวันนี้
สุดๆเลย เนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเราเจอกันแค่ตอนเวิร์กช็อปแต่หลังๆมานี่เริ่มนัดกันเที่ยวแล้วค่ะ
คือหลังจากเวิร์กช็อปเราก็ต้องเจอกันที่กองใช่ไหมคะแต่ว่าเจอที่กองเสร็จเราก็นัดกันไปทานข้าวไปพัทยาไปนู่นไปนี่กันหลายที่เลยค่ะ
อืม ใช่ ได้ไปดูคอนเสิร์ตไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ก็คือสนิทกันมากขึ้นเรื่อย
ใช
สุดๆค่ะ
่
ๆมาถึงที่เรื่องละครกันบ้างละอะ
ค่ะ
ความยากง่ายของเราในแต่ละซีนแต่ละซีนเป็นยังไงบ้าง
ถ้าจะให้พูดถึงซีนที่ยากที่สุดก็น่าจะเป็นซีนที่ตกน้ำอะค่ะใน part อดีตเพราะว่าถ่ายทำกันอะเราถ่ายทำช่วงหน้าฝนแล้วปกติโดยน้ำตรงนั้นอะเขาแค่เอวใช่ไหมคะแต่พอหนูไปเล่นจริงอะก็คือมิดหัวหนูเลยแล้วหนูอะเล่นจริงแล้วก็แสดงเองไม่ได้ใช้ stand-in อะไรทั้งสิ้นก็เลยรู้สึกว่าฉากนั้นนะคือยากยากที่สุดค่ะ ค่ะ
ก็สำหรับหนูนะคะความยากก็คือดราม่านี่แหละค่ะหนูต้องร้องไห้แล้วหนู ใช้การแสดง100%นะคะไม่ได้ใช้น้ำตาเทียมใช่มันเลยทำให้หนู ที่อย่างที่บอกว่าเกิดอาการตาแห้งนิดนึงเลยต้องรักษามาจนถึงตอนนี้ใช่ค่ะเพราะว่ามันดราม่าหนักมาก
ตาแห้ง
เรียกว่าทุ่มกันทั้งตัวเลย
ถูกค่ะตั้งใจมาก
ใช่ค่ะ
ในส่วนของ part หวานๆล่ะ มีอะไรมาเสิร์ฟกันบ้าง
โอ้โห
บอกเลยว่าที่สุด ทั้ง love scene ทั้งความกุ๊กกิ๊กใช่ไหมพี่ไป
เขิน คือ love scene คือด้วยน้องไม่เคยเล่นกับผู้หญิง
อ่า
ใช่ค่ะแล้วคือตอนแรกที่เล่นกันครั้งแรกคือน้องแบบเขินมาก มันมี behind the scene อยู่นะคะไม่รู้ว่าเขาแอบถ่ายไว้หรือเปล่า
ใช่ ถ่าย <laughs> หนูว่าเขินมากเพราะว่า มันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะแล้ว
ค่ะ
นั่นแหละค่ะเขิน
อย่างเงี้ยคือช่วงเนี้ย ยูริเองเนาะ เรื่อง love scene อะไรเอ่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมีความหวือหวาบ้างอะไรบ้าง
อืม
ค่ะ
ในส่วนของเรื่องนี้ยังไงคะให้เลเวลได้เท่าไหร่
โอ้โห
โอ้ยแต่ว่า love scene เราจะมีความละมุนตุ้น
อ่า
ใช่ถ้าเทียบกับคู่สองคู่สองก็คือจะเป็นความแบบ
เฮ้ยห้าม spoil ห้าม spoil
อ่านั้นเราละมุนตุ้นใช่ค่ะ
นะใช
เป็นเฉดนูดหรือว่าเฉดไหน
่
อะไรนะคะ
มันจะมีเฉดนูดชมพูนูดสี
อ๋อ
ส้มอะไรอย่างเงี้ย
ละมุนขนาดไหน
ละมุนขนาดนูดชมพู
อืม
ใช่ค่ะชมูพูแหวว
ชมพ ชมพูแล้วก็ขาวนวลเลย
อ่าอื
อื
มเฮ้ย
ม
ระหว่างถ่ายทำมันมีอุปสรรคอะไรไหมคะ
ก็ด้วยความที่เราถ่ายทำหน้าฝนค่ะอุปสรรคที่สำคัญที่สุดก็คือฝนตก
อ่า
ใช่แล้วบางทีบางซีนคือเราต้องรีบถ่ายก่อนที่ฝนจะตกลงมาใช่ค่ะ
อืมใช่ค่ะแล้วก็แบบว่าเหมือนเราต้องถ่ายในที่ที่ต้นไม้เยอะๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอฝนตกทำให้ตะเข็บตะขาบออกมาล่ากันค่ะถ้ามีคนเคยดูเบื้องหลังจะเห็นว่าหนูเป็นคนแพ้ตัวพวกนี้มากค่ะหนูกลัวมากทำให้หนูแสดงไม่ได้เลยค่ะหนูบอกว่าร้องไห้อยู่ตลอดเวลาจนแบบว่าผู้กำกับแล้วก็ทุกคนก็ต้องมาลุมแล้วก็ช่วยกันกวาดออกให้ไม่งั้นเปียโนแสดงต่อไม่ได้ค่ะมันกลัวแบบอยู่ในสายเลือดเลยอืม
โอ้
เราช่วยอะไรน้องบ้างไหม
ปอบค่ะวันนั้นไปกอดน้องอ่ยู่ทีนึงคือน้องยืนร้องไห้เลย
ใช อืม
ใช่ค่ะ
แล้วที่เรื่องตอนเนี้ยยูริเองก็กำลังมาเนาะ กดดันคาดหวังอะไรยังไงบ้าง
หนูรู้สึกกดดันมากๆเหมือนกันค่ะเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเราก็ ไม่เคยแบบว่าเล่น ไม่เคยแบบว่าเล่นซีรีส์แบบนี้มาก่อนนะคะแล้วพอมันต้องมาเล่นครั้งแรกอะเป็นยิ่งเป็นหญิงหญิงด้วยเราคู่เรามันต้องแน่นแฟ้งอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
ค่ะ
ก็กดดันว่าจะมีคนชอบเราไหมหรือว่าจะมีแฟนคลับติดตามเราไหมค่ะใช่
ก็มีความคาดหวังค่ะว่าสไปรท์เปียโน จะเป็นคู่ที่อยู่ในใจของคนดูได้ไหมค่ะพวกเราสองคนก็ทำเต็มที่มากๆค่ะก็เลยอยากฝากสองคนไว้เป็นซีรีส์เรื่องแรกด้วยค่ะถ้าผิดพลาดอันไหนก็ติชมได้นะคะพวกเรารับฟังแล้วก็เปิดใจค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็อยากฝากทุกคนนะคะติดตามพวกเราแล้วก็รักพวกเราเอ็นดูพวกเรากันเยอะๆนะคะมาหาเวลากันบ่อยๆนะคะหนู ดีใจในทุกๆอย่างที่ทุกคนทำให้หนูมากเลยค่ะ
เสิร์ฟอะไรดีคะสำหรับคู่นี้
อืม
คู่เราสองคนจะเป็นแบบชอบแกล้งกันค่ะ
ใช่ค่ะเป็นความน่ารักมากกว่า
จะเป็น น่ารัก
เหรอ
กวน
กวนกวน
คือน้องเห็นอย่างนี้นะคะ หน้าใสๆอย่างเงี้ยแต่น้องเป็นคนที่กวนมาก ใช่ ใช่ไหม
นิดนึง <laughs> แล้วพี่ไปก็ชอบแกล้งด้วยเหมือนกันค่ะใช่มันทำให้เราแบบว่าจะตีกันตลอดเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม เยอะเลย แต่รักกันนะคะ รักกัน ใช่ไหม
ให้ทั้งคู่ฝากผลงานเรื่องนี้ให้แฟนๆติดตาม
ได้ค่ะ
อืมพี่ฝากเลย
ก็ขอฝาก ImYourMoonTheSeries กัษธิษฐานด้วยนะคะ เราสองคนตั้งใจที่จะแสดงแล้วก็ทีมงานทุกคนตั้งใจที่จะทำเรื่องนี้ออกมาให้สมบูรณ์ที่สุด แล้วก็ช่องทางการติดตามก็คือ ImYourMoonTheSeries ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ฝากนะคะตอนแรกจะมากันแล้วนะคะที่วันที่16มีนาคมนี้เองนะคะทางช่องอมรินทร์นะคะแล้วก็ย้อนหลังได้ที่
ค่ะ
YouTube นะคะเวลา 4 ทุ่ม 40ค่ะ
ฝากถึง inter fan นิดนึงค่ะลูก
ก็ฝากถึง inter fan นะคะ ก็คือ episode แรกก็วันที่ 16 มีนานี้ทางช่องอมรินทร์แล้วก็ดูได้ทางย้อนหลัง YouTube ค่ะ 16 March for first episode อมรินทร์ทีวี
See you, love you everyone.
See you.
16 March in Channel Amarin and YouTube
Replay
Uentertainment Replay.
Replay at YouTube.
Yes. Please support we and everyone for the series. Love you everyone. Thank you.
Love you.
<laughs>